บอกว่า เอ้ย หนูอยู่เกาหลี ต้นต้องมา <laughs> มาแล้วนี่ไง
มาช่วยน้องหาแฟนไง
<laughs> หาให้หน่อยค่ะ
นี่ไงเดี๋ยววันนี้จะลงโพสต์ใน IG แล้วก็บอกว่า เออ3 ล้านกว่าคนที่ตามอยู่อะก็คือเบสโสดค่ะ
<laughs> น่ารัก
โอเคปะ
เรามีแค่เราเหรอวันนี้
เดี๋ยวมีเพื่อนพี่คนหนึ่ง ชื่อคุณไหม
เออ เพื่อน
อืม
เอ้ย
เกลียดเบสอะเกลียดนะใช่ปะ
<laughs> บ้านสวยมากอ่ะ
ดีปะ
เลิศ
รอน้องจนหิวข้าวแล้วกินก่อนไปแล้วนะ
นี่ได้ เดี๋ยวเรากินใหม่
กินใหม่แล้วปะ
สวยอ่ะ
มันฟิลเตอร์อะไรวะทำไมหน้าพี่สวยขนาดเนี้ย
มาก พี่เดี๋ยวพี่ save ไปเดี๋ยวส่งว้าวเอ้า สวยมากค่ะ สวยมาก
สวยไหม
สวย
ปายาค่ะ
<laughs>